ไหม อุ้ยหลุด เป็นแบบนี้อะแกเพื่อนเอาไปใช้อะ เอาใหม่ อุ้ยเราสับไม่เป็นทุกคนจริงคนก็แบบมนุษย์ก็แบบบูชาอ้อนวอนต่อสิ่งธรรมชาติลี้ลับนู่นนี่นั่นมันก็คือความเชื่อนั่นแหละมันก็เลยทำให้เกิดศาสนานะคะอะไรแบบนี้ใช่ไหมเออรู้สึกดูฉลาดจังเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกับข้าวสวยกันอีกแล้วนะคะใน channel Kingkarn 014 นะคะ ข้าวสวยก็มากันในลุคแบบว่าชุดนักเรียนม.3 แบบนี้นะคะก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะวันนี้ข้าวสวยจะมาเปิดกระเป๋านักเรียนกันค่ะ ว่าข้าวสวยเนี่ยเอาอะไรไปโรงเรียนบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ข้าวสวยเนี่ยขึ้นม.3 เรียบร้อยแล้วนะคะข้าวสวยก็เลย ยังไม่ได้มาแบบจัดกระเป๋าให้ทุกคนดูเลยแล้วก็แบบยังไม่ได้ให้ทุกคนดูว่าข้าวสวยเอาอะไรไปเรียนบ้างนะคะวันนี้ข้าวสวยก็เลย มาเปิดกระเป๋าให้ทุกคนดูกันค่ะว่า ตอนนี้นะคะเราโตขึ้นแล้วนะเราไม่เหมือนม.1 แล้วเราอะไรไปเรียนบ้างบางคนอาจจะแบบ ไม่ได้แตกต่างจากเดิมเลยบางคนอาจจะเหมือนเดิมน้อยลงด้วยซ้ำแต่สวยก็คือ มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็กระเป๋านักเรียนอันนี้นะคะเป็นของโรงเรียนน่าสวยนะคะโรงเรียนเทศบาลเมืองภูเก็ตนะคะแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หนักมากๆอันนี้จะเป็นกระเป๋าของวันศุกร์นะคะทุกคน โอเควันนี้เนี่ยเราลงทุนแบบใส่ชุดนักเรียนมาถ่ายคลิปเลยนะมันจะได้แบบว่าเข้าธีมนะคะแล้วก็ทำผมหน้าม้าแบบแต่งเหมือนตอนไปโรงเรียนเลยแต่แค่ไม่ได้ใส่อันนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ทุกคนดูกันค่ะว่าเราเอาอะไรไปโรงเรียนกันบ้างนะคะ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็จะเป็นกระเป๋านักเรียนของเรานะคะทุกคนจะบอกว่า หนัก <laughs> นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ด้านข้างอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ข้างหลังก็เป็นชื่อเนาะ ค่ะพวงกุญแจเราเนี่ยก็จะเป็นออฟโรดนะคะทุกคนออฟโรด last one นะคะทำหล่นที่โรงเรียนด้วย นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้ ก็คือเราใส่เองนะคะทุกคนปริ้นแบบว่ารูปแล้วก็เคลือบเองนะจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์เพราะว่าอันนี้เรามีอยู่แล้วนะคะ นี่ก็ห้อยอย่างเดียวนะคะไม่ได้ห้อยอะไรเนาะมาดูช่องด้านล่างตรงตาโรงเรียนนะคะทุกคนมันอาจจะไม่เห็น <laughs> นะคะ ช่องนี้เนี่ยเราใส่ มีขนมอันนึงนะคะ เป็นขนมแบบนี้ทุกคนซึ่งมันละเอียดหมดแล้วอะ ตอนเราพกอะมันยังเป็นชิ้นอยู่เลยนะตอนนี้ละเอียดแล้วนะคะ แล้วก็ มันยังมีเป็นเทปนะคะ เราใส่แล้วเราลืมเอาออกนะคะ มันเป็นสติกเกอร์มันไม่ใช่เทปอันนี้สติกเกอร์นะคะ เป็นสติกเกอร์เป็นแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะมีเป็น ผ้าอนามัยนะคะทุกคนพกไว้2อัน หมดแล้วนะคะสำหรับช่องแรกนะคะแล้วก็มาดูช่องตรง นี้กันนะคะช่องเป็นช่องตรงนะคะกระเป๋าตรง ตรงนี้นะคะสวยจะใส่ของหลายอย่างเลย ค่ะอย่างแรกก็สวยหยิบได้อันนี้จะเป็นขาตั้งโทรศัพท์นะคะทุกคนแบบว่าที่ตั้งโทรศัพท์ใช่เอาไว้ถ่ายคลิปนะคะแล้วก็ถ่าย TikTok ได้แต่สวยก็ข้าวสวยนั่งริมหน้าต่างข้าวสวยก็ไปพิงกับ ริมหน้าต่างข้าวสวยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพกไว้ทำไมนะคะก็พกไว้งั้นแหละทุกคนค่อยเอาออกนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหวีนะคะจริงๆข้าวสวยจะพกติดตัวนะแต่ว่าเอามาใส่เพื่อให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยสวยพกนะ <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นลิปสติกนะคะสวยก็พกเหมือนเดิมเลยแล้วก็มีกระดาษ ซับมันนะคะซับหน้ามันเนาะ แล้วก็ มีพลาสเตอร์ยานะคะพกไว้เผื่อเลือดออก แล้วก็อันนี้จะเป็นพวก สมุดวัคซีนเนาะแล้วก็ใบฉีดวัคซีนที่แบบพกไว้เผื่อว่าจะได้จำได้ว่าแบบฉีดวัคซีนอะไรเผื่ออะไรเผื่อครูถามอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ยางมัดผมนะคะพกทำไมไม่รู้เพราะว่าผมเท่านี้เอง <laughs> แล้วก็มียางมัดผมอีกอันนึงค่ะทุกคนแล้วก็มันหล่นไปแล้วจะเป็นคลิป หนีบแบบนี้นะคะเอาไว้หนีบกระโปรงนะคะมี2อันนะหล่นไปแล้วอันนึง แล้วก็หมดแล้วนะคะสำหรับช่องนี้นะคะทุกคน ช่องนี้ช่องตรงหมดไปแล้วนะคะแล้วก็ช่องตะข่ายเนี่ยเราไม่ได้ใส่อะไรนะคะทุกคนแล้วก็มาดูช่องกลางช่องนี้กันนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน นี่นะคะเปิดมาก็จะมีเป็นทิชชู่นะคะเอาไว้แบบใช้บางทีเราเป็นน้ำมูกเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ไปเช็ดเนาะ แล้วก็ในกระเป๋าเนี่ยมันจะมีช่องแยกตรงนี้นะคะช่องตรงนี้เนี่ยเราใส่มีเป็น อันนี้เลนส์กล้องนะคะเลนส์กล้องแบบนี้ที่คนเขาคิดกันเมื่อก่อนอะใช่ไหมแล้วก็ซื้อแล้วเราก็มีรีโมทอันนี้ไว้ด้วยไว้ถ่ายรูปนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใช้หรอกมันเชื่อมต่อไม่ติดอะไม่รู้เป็นไร มันมาจากขาตั้งกล้องนี่แหละที่เราแบบซื้อมาอะไรอย่างนี้นะคะ เอาไว้เชื่อมถ่ายรูปใช่ไหมเราก็ตั้งไกลๆแล้วเราก็กดถ่ายได้เลยนะคะแต่ก็ไม่ค่อยได้เชื่อมแล้วก็อันนี้เป็นน้ำหอมนะคะนี่ใช้ เป็นแบบร้าน20อะทุกคน เท่านี้แล้ว แล้วก็มีเป็นลิควิดน้ำนะคะแล้วก็ลิควิดแห้งพกไว้สำรองนะคะเผื่ออันที่แบบว่าอยู่ในกระเป๋าดินสอมันหมดนะคะแล้วก็จะมีเป็นแม็กนะคะแล้วก็ ไส้แม็กนะคะหมดแล้วนะคะสำหรับช่องนี้เนาะ ขอใส่ก่อน ดูของในช่องกันนะคะช่องใหญ่ ก็จะมีอันนี้เป็นแมสสำรองนะคะ ส่วนใช้เป็นแมสสีขาวนะคะ พกไว้เผื่อเปลี่ยนแมสเพราะว่ามันบางมากเลยแล้วก็มันร้อนก็คือเปลี่ยนแมสเลยเวลาเข้าแถวทีนึงเนี่ย ร้อนแบบแมสเปียกเลยนะคะ แล้วก็มีสีไม้นะคะใช้มันเดิมเลยนะคะแล้วก็มี เป็นสีไม้ color นะคะ แบบนี้ แล้วก็มีสมุดโน้ต2เล่มนะคะทุกคนข้าวสวยเนี่ย พก2เล่มจริงๆข้าวสวยมี3เล่มจะมี planner อีกเล่มนึงด้วยแต่ว่า ข้าวสวยไม่ได้พกนะคะข้าวสวยพกเป็น <coughs> สมุดจดการบ้านนะคะ แต่ไม่ได้จดหรอก ก็จดนั่นแหละอันนี้เป็นของม.2 นะคะ ของม.3 เนี่ยก็ยังไม่มีนะคะก็มีแต่ว่าสวยทำที่โรงเรียนไปแล้วก็เลยไม่ได้เขียนนะคะ อันนี้จะเป็นสมุดแบบว่าไว้จดนู่นจดนี่ไดอารี่อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็แบบข้าวสวยเขียนระบายเนาะแล้วก็อันสีแดงนี้ไอ้สีส้มนะคะอาจจะเป็น YouTube นะคะแบบว่าเหมือน plan คลิปอะไรอย่างงี้เนาะนี่สวยจดแบบนี้ด้วยอันนี้เป็นพวกเป้าหมายแบบเฮ้ยในชีวิตเนี่ยเราจะทำอะไร <laughs> แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ นั่นแหละแบบเอ้ยเราจะเรียนต่อที่ไหนอะไรเงี้ยก็เขียนไว้เนาะ แล้วก็ไอ้สีส้มก็อย่างที่บอกมันก็คือ plan นี่ก็คือ plan คลิปที่เราจะถ่ายนะคะ คิดไว้เยอะมากๆคอนเทนต์คิดเยอะมากแล้วก็ แต่ว่ากำลังทยอยถ่ายอยู่นะคะทุกคนตอนนี้ลมแรงมากอันนี้นะคะจะเป็น พวกยอดเข้าถึง YouTube ของเรานะคะ คนดูเพิ่มเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะก็จะเขียนจดไว้ จะได้รู้ว่าเฮ้ยแต่ละอาทิตย์เนี่ยเรามีการเปลี่ยนแปลงนะ นี่ข้าวสวยหยุดถ่ายคลิปไปสักพักหนึ่งนี่ยอดตกแบบ เยอะมากๆจริงๆอ่ะคือถ้าเราหายจาก YouTube ไปแป๊บเดียวอ่ะ คนดูหายเลยนะจริงๆ สวยต้องลงคลิปบ่อยๆนะคะ ใช่มันคือเหตุผลที่ยูทูบเบอร์หลายๆคนเขาลงคลิปบ่อยเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราหยุดลงไปแค่แบบวันสองวันอะยอดตกได้เลยจริงๆนะข้าวสวยมาสังเกตดูอะของข้าวสวยอะเพราะสวยไม่ได้ลงเนี่ยยอดหายเลย <laughs> นะคะก็เคหมดแล้วนะคะช่องนี้แล้วก็มาดูช่องใหญ่สุดกันนะคะทุกคน อันนี้ตารางสอบมันก็จะเป็นของแบบว่า วันศุกร์นะคะเอ้ยเดี๋ยวเรามาให้ดูช่องข้างๆนี้ก่อนอันนี้จะเป็นขวดน้ำโรงเรียนนะคะ ขวดน้ำโรงเรียนจะเป็นแบบนี้นะคะร่มไทรทองนะคะ ร่มไทรใช่น้ำดื่มร่มไทร นะคะ แล้วก็มีขยะค่ะ <laughs> ขยะกระดาษที่สวยฉีกเขียนใหม่ในสมุดแล้วก็ทิชชู่นะคะ หมดแล้วนะคะสำหรับช่องนี้มันเป็นช่องใส่ขวดน้ำนั่นแหละส่วนฝั่งนี้นะคะสวยก็จะใส่เป็นทิชชู่เปียกนะคะ แล้วก็สวยจะมีขวด3ขวดอันนี้นะคะ ขวดแรกเนี่ยจะเป็นที่ฉีดยุงนะคะไว้แบบว่าบางทีสวยคันสวยฉีดยุงในห้องเรียนไม่มียุงหรอกแต่คันก็เลยฉีดเลยนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นที่ฉีดคอเนี่ยจะหมดแล้วเอ้ยไม่หมดหรอกก็แบบประมาณนี้ เพราะว่าเจ็บคอเป็นคนเจ็บคอง่ายมากๆหรือกินข้าวเสร็จอะก็เจ็บคอมันจะแบบ เหมือนมีอะไรอยู่ในคอทุกคนเก็ตปะนั่นแหละก็ฉีดไว้อันนี้จะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะก็จะหมดแล้วเหมือนกัน ฉีดเล่นนะไม่ใช่อะไร <laughs> เพื่อนเอาไปฉีดเล่นกันแต่ก็ใช้จริงด้วยนะทุกคน ทิชชู่เปียกก็ยังไม่ได้ใช้หรอกก็พกไว้เฉยๆ พกไว้เฉยๆเผื่อได้ใช้นะคะ หมดแล้วนะคะ มาดูช่องใหญ่กันนะคะ เมื่อกี้เรายังไม่ได้ดูเนาะ นี่ช่องใหญ่เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นกระเป๋า accessory นะคะ ที่เราให้ทุกคนดูไปแล้วใน One Day in School นะคะ คือถุงเก่าเราหาไม่เจอถุงสีขาวเป็นถุงผ้า อันนี้สวยเนี่ยจะใส่เป็น AirPods ใช่ไหม อุ้ยหลุด ข้าวสวยจะใส่เป็น AirPods นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วใส่ก็จะมีหูฟังธรรมดาด้วย รู้สึกว่าเพื่อนใช้แล้วมันแบบเพื่อนยืมไปใช้แล้วแบบดูสิทุกคน เราเพิ่งมาเห็นเมื่อคืนอะว่ามันแบบเป็นแบบนี้แกเพื่อนเอาไปใช้อะ มิมี่ค่ะ มารับด้วยนะคะ <laughs> มิมี่มิมี่รู้หรือเปล่าเนี่ย แล้วก็อันนี้จะเป็น power bank นะคะ อันเดิมเลยซึ่งมันลางแล้วอะ กี่แอมป์ไม่รู้นะคะ มันเขียนว่า 80,000 เว้ยแต่แบบชาร์จแป๊บเดียวเอง แล้วก็พังไปอันนึงมั้งรู้สึกว่าชาร์จแล้วมันไม่เต็มสักอันนึงอะมันไม่เต็มสักที แล้วก็มีสายชาร์จแล้วก็ใส่โทรศัพท์ด้วยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ อันต่อไปในกระเป๋านักเรียนเรานะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ถุงนี้นะคะจะพกตลอดแล้วก็ใช้ตลอดใช้บ่อย มันก็คือ อูโน่ค่ะทุกคน นี่นะคะ เล่นสับแบบ สีอะไรคะสีอะไร <laughs> ไม่ใช่ ดูดวงดูดวง <laughs> ก็ไปเล่นอูโน่กับเพื่อนนะคะ ทุกคนก็ทุกคนถ้าใครตาม story IG ก็จะเห็นว่าเราแบบลง ฉันสับไม่เป็นอะ ฉันสับไม่เซียนอะขอแบ่งครึ่งนึงได้เปล่า เอาใหม่ อุ๊ย เราสับไม่เป็นทุกคน จริงๆ นะคะ เยอะมาก อันนี้ซื้อแบบว่ารู้สึกจะ 80 หรือเปล่าไม่แน่ใจหารกับเพื่อนนะคะ ซื้อกันตั้งนานละ แล้วก็จะมีอีตักนะคะ มีใครแบบว่ารู้จักอีตักไหมทุกคน มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นแบบเนี้ย เป็นแบบผลไม้เป็นสัตว์ แล้วก็ตักเล่นอะกับช้อน โอ้ยเล่นตั้งแต่ป.4 <laughs> เล่นตั้งแต่ป.4 ใช่ นานมากๆก็จะใส่ถุงนี้นะคะ แล้วบางทีเราไปเล่นแบบเล่นในห้องเล่นห้องสมุดอะไรเงี้ยคาบว่างปุ๊บก็เล่นเลยนะคะ เห็นไหมเป็นเด็กดีจังเลยอะไม่ทำการบ้านอะไม่ทำงานอะนั่งเล่น ค่ะ อันนี้ต่อไปจะเป็นกระเป๋าดินสอนะคะ เราซื้อใหม่เนาะ อัน เล็กๆแบบนี้นะคะ ก็จะมีแบบว่า Post-it ด้วยเนาะแล้วก็มีแบบว่าคัตเตอร์ปากกาอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปก็จะน้อยลง นะคะ แล้วก็แต่ว่าก็ยังพกไฮไลท์ <laughs> เพิ่มเพราะว่าใส่ไม่พอก็คือถามว่าใช้ทุกอันก็คือใช้ทุกอันใช่ใช้ทุกอันอันนั้นคืออันที่ใช้บ่อยอันนี้ก็คือก็ใช้เหมือนกันนั่นแหละแต่แค่แบบ พกมาอีกนะคะสรุปก็คือกระเป๋าดินสอฉันแบบ ทำไมไม่ซื้อใหญ่คะงงนะแล้วก็จะเป็นไม้บรรทัดอันยาวนะคะก็ไม่ได้ใช้หรอกพกไว้เผื่อได้ใช้เพราะว่าส่วนใหญ่ใช้แต่ไม้บรรทัดอันเล็กนะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เป็นเหล็กแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะเป็นพวกหนังสือเรียนอะไรอย่างงี้แล้วเนาะอันนี้จะเป็นบันทึกการอ่านนะคะอันใหม่ ยังไม่ได้จดเขียนชื่อแล้วก็ไม่ได้เขียนเลย แล้วก็มีพวกสมุดเรียนนะคะทุกคน สมุดเรียนวันศุกร์ก็มีเท่านี้นะคะ นี่มีเท่านี้ ก็เป็นแบบว่าสีแบบนี้มันไปออกใหม่ด้วยเนี่ยสีใหม่ นะ นี่นะคะ บันทึกการอ่านนี้ก็เป็นแบบใหม่นะตอนเราสวยใช้ตอนประถมอะ กับมัธยมมันก็ใช้เหมือนกันนะเขาเพิ่งมาทำใหม่มันจะเป็นแบบเหมือน feel สมุดจดการบ้านนะทุกคนรู้จักใช่ปะ แล้วก็เนื้อเรื่องอะมันไม่ได้เขียนแบบเดิมอะตอนเราเขียนแบบ ตอนนู่นอะตอนที่มันยังไม่ทำแบบเนี้ยคือมันจะไม่ใช่แบบนี้เลยอะมันจะไม่ใช่แบบเนี้ย อันนี้เป็นแบบใหม่เหมือนแค่เขียนคำศัพท์อะเฉยๆแค่นั้นอะแต่ตอนเราเขียนนะต้องเป็นจากนิทานจากหนังสือเรียนแบบ10 กว่าบรรทัดอะแล้วแบบอันนี้มันเขียนแค่คำศัพท์แบบ2 บรรทัดก็เสร็จแล้วอะก็ส่งได้เลยอะคือแบบ ทำไมไม่มีแบบนี้ให้มันตั้งนานแล้วคะทำไมเพิ่งมามีฮะแล้วตอนฉันเรียนตอนนั้นคืออะไรคะ แล้วก็หนังสือเนี่ยยังไม่มีหนังสือเท่าไหร่นะจะมีแค่หนังสือภาษาไทยนะคะ เป็นหนังสือแบบว่าให้ฟรีอะทุกคน นี่เป็นหนังสือม.3 แบบนี้มีใครแบบว่าใช้หนังสือแบบเดียวกับเราไหมคะก็คือคอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ ค่ะแล้วก็จะมีเป็นกระดาษ รายงานแบบนี้นะคะไม่ได้ของโรงเรียนก็มีนะแต่ว่าไม่ได้ซื้อนะคะใช้อันเดิมก็ยังไม่ได้ใช้เท่าไหร่ อันนี้นะคะจะเป็น กระเป๋าที่เราเอาไว้ใช้เดินเรียนนะคะ บางทีเรามีที่แบบเรียนที่ไม่ใช่ในห้องเรียนเนาะเดินเรียนก็จะพกอย่างนี้เลยแล้วก็จะพกสมุดเซ็นของห้องเรียนแบบสมุดเซ็นที่ครูเขาจะเซ็นใช่ไหมเราก็ต้องเราทำหน้าที่สมุดเซ็นเราก็ต้องพกด้วยอันนี้แบบใส่สมุดเรียนใช่ไหมใส่ลิควิดแห้งลิควิดน้ำปากกาแดงปากกาดำแค่นั้นไม้บรรทัดไม่มีนะคะแล้วก็อันนี้เป็นถุงแว่นตานะคะเพราะว่าเรียนคอมแล้วก็ พกไปด้วยแต่ว่าสมุดไม่ได้พกนะไม่ได้พกกระเป๋าพกแค่ ปากกาแท่งหนึ่งแล้วก็แว่นนะคะ ปากกาไว้เผื่อให้ครูเซ็นใช่ไหมแล้วก็แว่นเพราะว่า เราใส่เป็นแว่นกรองแสงนะคะใส่เรียนคอมเพราะว่าแสบตา นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นฉันต้องทำใช่ไหมมันคือใบงานสังคมนะคะ ใบงานสังคมแล้วก็ที่รองแบบนี้เนาะครูเพิ่งสั่งมาแล้วก็คือครูนั่งครูให้ดูคลิปแล้วก็ถามแบบ ตอนนั้นคือแบบฉันหาไอแบบเพื่อนพกกระดาษเปล่ามา จดเลย ครูเปิดคลิปวิดีโอใช่ไหมแล้วครูจะถามแล้วก็แบบจดเนื้อหา แล้วก็รีบแล้วครูถามแล้วพอดีเลยอ่ะครูถามว่าศาสนาเกิดจาก อะไรแล้วก็ตอบว่าเกิดจากความกลัวความไม่รู้ถูกต้องค่ะใช่ศาสนาเกิดจากความกลัวความไม่รู้ของมนุษย์นะคะ ที่กลัวอะไรก็คือกลัวพวกสิ่งลี้ลับสิ่งเหนือธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะมันก็เลยทำให้เกิดการ บูชาความมันเป็นความเชื่อความการที่แล้วคนก็แบบมนุษย์ก็แบบบูชาอ้อนวอนต่อสิ่งธรรมชาติลี้ลับนู่นนี่นั่นมันก็คือความเชื่อนั่นแหละมันก็เลยทำให้เกิดศาสนานะคะอะไรแบบนี้ใช่ไหมรู้สึกดูฉลาดจังเลยอะ ฉันตั้งใจเรียนวิชาสังคมมากเลยนะทุกครั้งเลยอะถึงแม้ครูจะเป็นฝ่ายปกครองก็ตาม นั่นแหละยิ่งครูเป็นครูฝ่ายปกครองฉันยิ่งต้องตั้งใจเรียนอะปกติก็ตั้งใจเรียนสังคมไหมก็ตั้งใจนะก็รู้สึกว่าชอบมันก็โอเคสนุกแต่บางเรื่องก็ไม่ชอบไงแล้วก็อันนี้จะเป็นแฟ้มนะคะเป็นอย่างสุดท้ายในกระเป๋านักเรียนของเราแฟ้มใช้แบบเดิมเลยแบบนี้นะคะ ก็ใส่อันนี้ด้วยทำไมไม่รู้นะคะแล้วก็มีชื่อด้านล่าง เขียนว่า Kingkarn ม.3/5 นะคะ โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ มีอะไรในกระเป๋านักเรียนนะคะของนักเรียนม.3 คนนี้นะคะซึ่งเยอะมากๆเลยฉันแบบ โหเยอะมากๆนะคะก็มีเท่านี้นะคะทุกคนคลิปยาวมากๆแล้วก็ทุกคนเนี่ย พกอะไรกันในกระเป๋านักเรียนบ้าง เราตอนคลิป one day with school one day in school ใช่ไหมข้าวสวยบอกว่าสวยพกกระเป๋าเครื่องสำอางใช่ไหมแต่ว่าวันนี้ไม่มีเพราะว่า ข้าวสวยไม่พกแล้วเพราะว่าเหมือนครูเพิ่งเทศวันก่อนไปว่าเรื่องแต่งหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่า ฉันต้องเอาออกแล้วแหละอะไรฉันก็ไม่พกดีกว่านะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะทุกคนก็ ใครเนี่ยพกอะไรโรงเรียนแบบของไปโรงเรียนแปลกๆกันบ้างเนี่ยก็มาบอกข้าวสวยกันได้นะคะหรือใครมีแบบว่าเอาอูโน่ไปเล่นแบบข้าวสวยไหม มีไหม ทุกคนต้องมีนะนี่ไปนั่งเล่นอยู่ในห้องสมุดเมื่อวาน เห็นไหมแล้วแบบโตสุดอยู่ในนั้นนะแกแล้วแบบ <laughs> แต่ก็ไม่ได้อะไรนะ โอเคทุกคนก็วันนี้ก็พอเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้สวยกันด้วยนะคะอีกนิดเดียวเนี่ยจะ800 sub แล้วทุกคนก็วันนี้บ๊ายบายค่ะ